ท่านสวามีจีศิวนันดาบาบาโกเฮ ท่านมีความเลื่อมใสในความเป็นพราหมณ์ฮินดู อีกทั้งได้พบความมหัศจรรย์ที่เกิดกับตัวท่านเอง ดังนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ท่านจึงได้ก่อสร้างเทวาลัยแห่งนี้ขึ้น และในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อันเป็นวันครบรอบ ห้าสิบ ปีเต็มของท่าน ท่านได้ตัดสินใจมอบกายและจิตให้เป็นของพระผู้เป็นเจ้า คือพระศิวะมหาพรหม ด้วยการบวชเป็นพราหมณ์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากว่าทศวรรษ ท่านได้ปฏิบัติตามที่ท่านปฏิญาณตนไว้ว่า จะขอเป็นผู้ถ่ายทอดธรรมะของพระองค์ให้กับมวลมนุษยชาติ โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ พร้อมๆกับการก่อสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในเทวาลัย ทั้งนี้เพื่อให้เป็นสถานที่ประกอบทางศาสนพิธีฮินดู ตลอดจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่น กล่าวย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่เริ่มสร้างเทวาลัย ท่านบาบามีปณิธานแรงกล้าที่จะสร้างองค์พระศิวมหาพรหมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศขึ้น จึงได้มีสาธกชนหลายต่อหลายท่านได้ร่วมถวายปัจจัยเพื่อเป็นต้นแห่งกองบุญนั้น แต่การก่อสร้างต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก จึงทำให้การก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ ถึงกระนั้น ท่านก็ยังคงมีปณิธานมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จ
ตอนนี้นะครับเราก็รอคอยโอกาสที่จะขึ้นพระองค์นะครับสิบปีเต็มๆขอพระองค์ตลอดก็มีผู้ที่มีจิตศรัทธาอย่างแน่แน่วและมั่นคงก็คือคุณธนวัฒน์ นะครับสุริยะ ได้ภาวนาตนนะครับขอร่วมนะครับเป็นเจ้าภาพในการสร้างองค์มหาสดาองค์ศิวะสังกรให้เกิดขึ้นยังประเทศไทยให้เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นและเพื่อความยิ่งใหญ่ของพระองค์ก็เป็นพระองค์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะนับว่าเป็นเกียรติของทางเทวาลัยแล้วก็เป็นเกียรติในชีวิตเรียกว่าเป็นบันทึกชีวประวัติของผู้สร้างเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ถือว่า วันนี้เป็นสุภฤกษ์นะครับก็ ครบรอบหกสิบปีของบาบาเองนะพระองค์ก็คงจะให้ของขวัญอันวิเศษสุดนะครับของขวัญชิ้นนี้มันหาที่เปรียบและประมาณไม่ได้เลยนะครับเพราะพระองค์จะเกิดขึ้นแล้วคุณออสคุณแอนเนาะเรามาดูแบบองค์พ่อที่จะได้สร้างขึ้นให้พระองค์ได้เกิดขึ้น ในบริเวณตรงนี้หน้าตักพระองค์นะครับถึงเศียรจะอยู่ที่รวมทั้งหมดเลยก็ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก เมตรนะครับในบริเวณที่เราเห็นอยู่รอบๆนี้นะครับก็คือบริเวณที่ตรงหน้าตักของ พระองค์นะครับทำหุ่นของพระองค์ขึ้นมานะครับบามาเองก็อยากจะให้เป็นการเรียนรู้ถึง ความเป็นจักรวาลและวันนี้ก็อยากจะถามเจ้าภาพมีความรู้สึกกับพระองค์ว่าอย่างไรนะครับขอเชิญเจ้าภาพเลยครับ
ครับผมครับจริงๆก่อนอื่นเลยผมอยากจะพูดนิดนึงครับตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมก้าวเข้ามาในเทวาลัยก็คือผมเข้ามาเพื่อศึกษาอ่าความเป็นฮินดูใช่ไหมความเป็นมหาเทพความเป็นพระแม่ต่างๆนะครับในในเมื่อเราเป็นคนที่ศึกษาศาสนาเราจึงเข้ามาที่ตรงนี้ซึ่งเป็นที่ไม่กี่ที่ในประเทศไทยนะครับและผมได้มาเจอท่านบาบา ครับท่านอบอุ่นมากท่านพูดโอ้ หวานนุ่มมากเลยก็ที่แบบเพื่อนให้คำสอนผมดีมาก ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมนะครับผมก็อยู่มาสักพักใหญ่ๆก็รู้สึกว่าเริ่มเกิดความศรัทธาเริ่มเกิดความรักเหมือนกับว่าเป็นเหมือนพ่ออีกอีกอีกคนหนึ่งของผมนะครับให้ความแนะนำตลอดไม่สบายใจนะครับแล้วก็ มีท่านคอยให้คำแนะนำมีเรื่องที่อาจะทำตรงนั้นดีไหมตรงนี้ดีไหมท่านก็คอยให้คำแนะนำได้ตลอดนะครับแต่คราวนี้อีกอย่างหนึ่งเลยที่ตัดสินใจมาตรงนี้แล้วก็มาตัดสินใจสร้างพระองค์ศิวะมหาเทพนะครับเพราะว่าผมออยู่มาแล้วผมรู้สึกศรัทธานะครับมีความรักที่เกิดจากพระองค์ในก้นบึ้งของหัวใจจริงๆแค่พูดก็น้ำตาก็จะไหลใช่ไหมครับก็อยากให้ท่านที่เกิดขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมครับ ถ้าท่านที่เกิดขึ้นมาเนี่ยนอกจากผมแล้วได้ภาคภูมิใจในได้สร้างพระองค์ก็มี คนใกล้ๆเคียงทั้งคนในจังหวัดขอนแก่นต่างประเทศหรือทั่วโลกหรือแม้กระทั่งทั่วจักรวาลเองอาจจะดูเวอร์แต่จริงๆผมรู้สึกว่ามันขนาดนั้นเลยจะได้มาสักการะพระองค์จะได้มาบูชาพระองค์ผมก็จะ อิ่มอกอิ่มใจก็คือผมบอกตรงนี้เลยว่าในชีวิตนี้คือถ้าได้ทำสิ่งนี้จนสำเร็จแล้วเนี่ยถึงผมตายไปใช่ไหมครับผมก็ขอ ขอให้ถ้าผมมีบุญมากพอผมขอขึ้นไป เข้าใกล้พระองค์ ที่สุด ถวายงานกับพระองค์ต่อไป นะครับ